สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ อ๋อรถ คว่ำอีกแล้ว เส้นเดียวกันครับช่างเอี่ยวคว่ำครับเส้นทางเดียวกัน แต่เลยจากที่ช่างเอี่ยวคว่ำนี่ ประมาณ1 กิโลครับโอ้โห หงายท้องนะครับรถขนไรจ้ะ เดี๋ยวไปดูครับ โอ้เป็นรถขนแป้งครับ โอ้โหปีก่อนก็ตรงนี้แหละครับ ที่เดียวกับที่เดิมเลยตรงนี้ โห คนขับเป็นไรแม่นอนี่ โอ้อันตรายครับช่วงนี้ขับรถระวังระวังด้วยครับ โอ้โห เป็นหัวลาก สามเพลาครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ โอ้หงายท้องเลย โอ้หัวลาก โอ้น้ำมัน ต้องล้างออกนะนี่คราบน้ำมันนี่อันตรายครับ โห หงายท้องเลย นั่นน่าจะเป็นเจ้าของเขาครับ เดี๋ยวไปถามเขาก่อน ถามคนโดยสารมาแล้ว เขาว่าแก ไม่ได้ขับเร็วนะครับ แฟนเขาว่าขับมาช้าๆเอง
ปัญหาน้ำมันนี่เละทีนี้เนี่ยต้องเอาทรายมาราดก่อน
แกว่าขับไม่ค่อยเร็วนะมาช้าๆมันเอ็นความตึมเลย
มาจากไอ้นี่ บางทีรัดไม่แน่นไง พอมันรวมไง พอรวมปุ๊บก็จังหวะเข้าโค้งปุ๊บก็ลงตับ
มันโยกได้ นี่ก็กู้ภัยสว่างครับ นี่ก็รอประกันนะน่าจะเป็น
รอรถยก
รอรถยกประกัน
กันมาแล้ว
อ๋อ
รอรถยกอย่างเดียว
รอรถยก ที่เขาทำไว้กับประกันครับ นี่ครับโอ้โหอันตรายมาก
3202โอ้โห เลขอยู่ตรงประเด็นเลย ของทองเนี่ย
นี่ครับเส้นทางเดียวกับที่ช่างเอี่ยวคว่ำนะ เลยมานิดเดียวเองครับเส้นนี้เริ่มมีรถคว่ำบ่อยแล้ว ก็คนขับก็ปลอดภัยครับ ไปทำบันทึกประจำวันที่ สน.ครับ แล้วก็จะรอรถยกมายกครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูตอนรถยกกันเลยครับตอนนี้ก็
ไม่ทำ
ยังไม่มีใครมาครับ เบรกแห้ง แฟนแกว่าขับมาเรื่อยๆ ครับ มาไม่แรงครับ มาก็ค่อยเอนๆ แล้วก็คว่ำเลย เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ